สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ จะพามาขโมยแตงโมผู้ใหญ่บ้านครับ นี่ครับ อันนี้คือสวนแตงโมผู้ใหญ่บ้านนะครับ จะมาดูแตงโมนะครับ ผมว่ามันสุกหรือยัง นั่นก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับ <laughs> คือพ่อเอง จะมาดูครับว่า แตงโมมันได้อายุแล้ว มันได้ประมาณหกสิบห้าวันแล้ว หลังจากที่มันงอกนะครับ ก็จะมาดูว่า มันสุกหรือยัง วิธีการดูแตงโมให้สุกนะครับ ต้องดูที่ จากที่ผมศึกษามาดูที่มือมันนะครับ นี่มันจะมีมือ เขาเรียกว่ามือ ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่า <coughs> นี่อันนี้มันจะเนี่ยสมมุติตรงนี้เป็น เป็นลูกมันแล้วก็มีขั้วมันครับ แล้วก็อันนี้คือมือมันที่มันงองงงอกแงกๆนี่ครับ เห็นไหม ต้องให้มันแห้งนะครับ สีน้ำตาล เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีลูกที่เป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่า อันนี้ก็ลองปลูกดูปีแรกนะครับ ก็ ยังแบบ ลองดูก่อน ตัวนี้ปลูกแบบปล่อยตามธรรมชาตินะครับ เวลาปลูกก็เอาลงแบบนี้ใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวตอน นั่นอะตอน ตอนก่อนที่จะยกยกคูแล้วก็ เอาปุ๋ยหว่านแล้วก็ กบแล้วก็ ปลูกแล้วก็สูบน้ำใส่ครับ ส่วน เครือมันก็ ไม่ได้ตัดนะครับ ปล่อยไว้เลย ลูกมันก็ มีเด็ด เด็ดลูกเขาเรียกว่าลูกหมากกก นี่ครับ อย่างลูกนี้ครับ นี่ ดูมือมันครับ นี่เห็นไหม นี่คือลูกมัน แล้วก็มีมือมัน มือมันจะแห้งแบบนี้ เห็นไหมครับ ตะบนนี่ตะบน ด้วยนี่ นี่ลูกนี้ครับ ดูผิวมันก็ ดูไม่เป็นนะครับ เพราะว่า ยังไม่ชำนาญ แต่ลูกนี้มือแห้ง ต้องสุกแน่นอน นี่ก็เป็นลูกหมาก กกมันนะครับ
ยังยังยังทำนี่แม่จะไปหมุนมันหมุนมัน
เอา นี่เนี่ยมือมันสุกกันนี่
เออยังท่านสุกครับ
เนี่ยน่าจะสุกคักเพิ่นว่ะ ก็บ่ได้ปาดแล้วสามือมันสุกนะมือมันเหี่ยวเลยครับ
อืมเดี๋ยวท่านได้คักมัน มันท่านได้ปลูกตัวนั้นนี่หน่วยปลูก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 มันโกน
ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ เนี่ยครับแตงโม ปล่อยเครือ ตามธรรมชาตินะครับไม่ได้ตัด เครือ มันจะมี นี่ ลูกนี้หรือเปล่าที่ว่ามัน มันสุก น่าจะลูกนี้แน่นอน
ไหนล่ะ
มันยังไม่ได้พ่อว่ายังไม่ได้ นี่ได้พ่อ ใส่โกนนี่นวลนี่ เด้นี่ นี่โกนแน่นอนนี่ ฟังเสียงครับ เนี่ยดูฟังเสียงข้างในเหมือนมันโกน อย่าอย่าเพิ่งเบ็ดอย่าเพิ่งเบ็ด ไป ตัวนี้ก็ปลูกไม่เยอะนะครับประมาณ หกเจ็ดร้อย หลุม แต่ผมปลูกหลุมละสองต้นหลุมละสอง สองต้นกล้า อืม
ว่าละสุกแล้วเนี่ยนะบ่บ่ตายก็สุก
ตัวนี้นะ
บ่นะนี่ว่าอยู่เหงามันไหม นี่หน่วยนี่ นี่หัวนี่
มาตัวมาทดสอบ เอามีดมาดิ
มือบ่ทันตายได้เนี่ย แต่ว่าพอว่ามันสุก
ก็ต้องเบิ่งมือมันขึ้นหน่วยนั่นนะ
แม่นเบิ่งอยู่แต่ว่าหน่วยนี่ก็สุกหมู่เนาะน้ำแข็งอันนั้นน่ะ
ลูก ลูกนี้พ่อว่ามันสุกนะครับ จะลองปาดดูนะครับ
มือบ่ตายนี่แต่ว่ามันเป็นมันต้องสุก
เอาหั่นแนวตรงๆสิ
ไม่ ครึ่งหนึ่งจะเอาไว้กินครึ่งหนึ่งก็เอาไว้ให้มันสุก
บ้า
เอาไปพาพุ่นก็ได้เอาไปลอก
ไม่จะปาดอยู่ตรงนี้เลย พ่อพักที่สมพ่อ ไม่บอกว่า
อืมบ่แม่น ทดสอบดู
สอบบ่าเลย
น่ะ
อุ้ยแดง
โอ้โห
ไส้มันโกนแล้วนะเห็นบ่น่ะ
อยู่นะ
อันนี้
เออ ถ้าไว้อีกนิดมันน่าจะเน่า
เพราะว่าไส้มันโกนเพราะว่ามันมันเป็นลูกหมากหมากกกมันนะครับหมากต้นมันมันก็เลยโกน
อืมพอพอบังพอจักหรอบังโม่นี่
นี่พ่อว่าอีกหน่วยหนึ่ง
ฮะ
โอ้อีกหน่วยหนึ่ง
สุกแล้วใช่ไหม
ตามมาตามมา
แต่ว่ามัน
ลูกอีกลูกหนึ่งก็ก็เป็นแบบนี้ครับดังปุ๊บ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 แบบนี้
มันเป็นหมากกกเนี่ยถ้าหมากหมากหมากปลายมันสิเหนียนมันสิแข็ง
นี่นี่
ยังแข็งมันยังยังหมากปลายนั่นน่ะ
โมเมนต์นี่อีกหน่วยนึงใหญ่อยู่หั่น
นี่นี่บ่
นี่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 
บ่หมากปลายมันต้องอยู่มันต้องอยู่น้ำเงามัน
โมเมนต์ มันมีหน่วยนึงมันดังปุ๊บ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 อะ
ยังอยู่ยังยังแข็งอยู่ มันต้อง นี่นวดนี่ก็สุกนี่หมู สุกก็เลย
คิดไหม
หมูผสม
ดูแตงโม แตงโมปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะครับ ผสมพันธุ์ก็ แทบจะไม่ได้ผสมพันธุ์ ครับเครือมันก็ ดูอีกลูกครับ ตัว
ไหนแตงโมเห็นแต่ใบ
ฟังเสียง ไม่รู้เรื่องครับ สุกไม่สุกไม่รู้ รู้แต่ว่า เอามากินอย่างเดียว ตามมาครับ ตามมา
พอบ่ปลูกหมูอันนี้นะ เราซื้อตัวซื้อพันธุ์อย่างดีมาโลด อันนี้มันหมูกราบนาบอกว่าจะสั่งครับจะสั่งไปซื้อ
ครับ คลิปนี้ก็ พามาดูแตงโมพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพามาเก็บนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ